ทางด้านของเลขาธิการนายกรัฐมนตรียืนยันว่านายกรัฐมนตรีนั้นไม่จำเป็นต้องขอโทษกรณีที่กล่าวปาฐกถาในเวทีประชาคมประชาธิปไตยค่ะ นายสุรนันท์เวชชาชีวะเลขาธิการนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่จำเป็นที่นายกรัฐมนตรีต้องออกมาขอโทษ
ใน กระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ท่านนายก ปาฐกถา ที่
ต่อกรณีการกล่าวปาฐกถาในเวทีประชาคมประชาธิปไตยที่ประเทศมองโกเลียเพราะสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดนั้นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นพร้อมเรียกร้องให้ยุติการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เหมาะสมกับนายกรัฐมนตรีซึ่งทีมกฎหมายกำลังพิจารณาถ้อยคำวิพากษ์วิจารณ์ดังกล่าวด้วยเช่นกัน
นายกรัฐมนตรีซึ่งศักดิ์ศรีของนายกรัฐมนตรีไทยเราก็ต้องช่วยกันรักษาไว้แต่ในขณะเดียวกันยิ่งไปแย่ไปกว่านั้นก็คือการดูถูกศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคงต้องขอวิงวอนว่าการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆก็ขอให้อยู่ในกรอบ ของการวิพากษ์วิจารณ์เนื้อหา ของท่านที่ท่านนายกรัฐมนตรีปาฐกถาไปคราวนี้ฝ่ายกฎหมายของท่านนายกรัฐมนตรีก็กำลังพิจารณาทุก คำนะครับ คำวิพากษ์วิจารณ์ทั่วไปทางการเมืองแน่นอนไม่มีปัญหานะครับที่เห็นแตกต่างพร้อมรับแต่ถ้าเป็นการหมิ่นประมาทส่วนตัวนั้นเนี่ยทางฝ่ายกฎหมายกำลังพิจารณาว่าจะดำเนินการได้อย่างไรบ้างครับ
ส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านเตรียมทำหนังสือเปิดผนึกชี้แจงการปาฐกถาของนายกรัฐมนตรีต่อประเทศต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ทำได้แต่ขอให้ทบทวนว่าที่ผ่านมาฝ่ายค้านได้ทำอะไรกับประเทศไทยโดยเฉพาะการทำลายระบอบประชาธิปไตยของไทย